จากราชบุตรบุญธรรมสู่การหักหลังทางการเมือง เขมรยกประเทศให้ฝรั่งเศส ในอดีต ราชวงศ์ไทยเคยสถาปนากษัตริย์เขมร ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จะมีประเพณีชุบเลี้ยงดูองค์รัชทายาทเขมรเป็นราชบุตรบุญธรรมในฐานะลูกเจ้าเมืองประเทศราช เพื่อไม่ให้เขมรเกิดความกระด้างกระเดื่อต่อสยาม ประเพณีนี้เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สี่ รวมเวลาทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ปี การที่องค์รัชทายาทเขมรได้เติบโตในราชสำนักไทยตั้งแต่วัยเยาว์จึงได้รับเอาวัฒนธรรมและรสนิยมแบบไทยเอาไว้มาก เมื่อสมัยกรุงธนบุรีเกิดกบฏเมืองเขมรปี สองพันสามร้อยยี่สิบสาม ประจวบกับมีสงครามแขกจาม พระยายมราชเห็นจะสู้ไม่ได้จึงพาเจ้านายเชื้อพระวงศ์เขมรที่เหลืออยู่มีนักองค์เอง พระชันษาเพียง สิบ ปีอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอยู่ในกรุงเทพ รัชกาลที่หนึ่งได้ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงเป็นราชบุตรบุญธรรม ต่อมาเขมรสงบลง เหล่าขุนนางจึงได้ร้องขอพระราชทานรัชทายาทคือนักองค์เองออกไปครองประเทศเขมร โดยได้รับพระราชทานนามว่าสมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี ต่อมาพระองค์ด้วงได้ส่งนักองค์ราชาวดีเข้ามาทำราชการที่กรุงเทพในสมัยรัชกาลที่สาม เมื่อพำนักในกรุงเทพพระองค์มีสถานะเป็นราชบุตรบุญธรรมของกษัตริย์สยาม ในสมัยรัชกาลที่สี่กัมพูชาเกิดความขัดแย้งขึ้น สยามได้เรียกตัวนักองค์ศรีวัฏฐาและนักองค์ราชาวดีเข้ากรุงเทพ และสนับสนุนให้นักองค์ราชาวดีขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกัมพูชา ทางการสยามได้จัดทัพทางเรือไปส่งนักองค์ราชาวดีที่เมืองกำปอด และเดินทัพทางบกไปยังเมืองอุดมมีชัย ในระหว่างนี้เกิดการกบฏขึ้นอีก สยามจึงส่งทัพไปปราบจนราบคาบ และได้อัญเชิญสมเด็จพระนโรดมประกอบพิธีราชาภิเษกที่กรุงพนมเปญและขึ้นเป็นกษัตริย์อย่างสมบูรณ์ ขณะนั้นกัมพูชาเป็นประเทศราชของสยาม เชื้อพระวงศ์ที่จะอภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงกัมพูชาต้องมาจากการแต่งตั้งของรัตนโกสินทร์ ทางสยามมีสิทธิ์ในการสถาปนากษัตริย์กัมพูชา การเมืองที่เกิดจากระบบพ่อปกครองลูกได้ผูกมัดจิตใจให้เกิดความจงรักภักดีระหว่างสองราชอาณาจักรตลอดมา กษัตริย์เขมรที่เคยเสด็จมาพำนักและเจริญพระชันษาในกรุงเทพ สืบสันตติวงศ์ต่อกันมาในระยะนั้นมี สมเด็จพระนารายณ์รามาธิบดี นักองค์เอง สมเด็จพระหริรักษ์รามาธิบดี นักองค์ด้วง สมเด็จพระนโรดมพรหมบริรักษ์ นักองค์ราชาวดี และสมเด็จพระศรีสวัสดิ์ นักองค์ศรีสุวัต ความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์ไทยและราชวงศ์กัมพูชา ได้เกิดขึ้นต้นรัตนโกสินทร์ มีความแน่นแฟ้นและยั่งยืนจนมาถึงรัชกาลที่สี่ แต่ในรัชกาลที่ห้า กัมพูชาที่เคยเป็นประเทศราชของสยามนั้น ก็ได้ตกไปเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอาณานิคมฝรั่งเศส เพราะพระเจ้านโรดมตีตัวออกห่างจากสยาม และยกกัมพูชาให้เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส